สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของ ลิงค์ดูบอลครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับโรนัลโด้ส่งเสื้อถึงทรัมป์วอนยุติสงครามอิสราเอล อิหร่าน โดยข่าวนี้ครับโรนัลโด้กองหน้าทีมอัลนาเซอร์ร่วมแสดงความเป็นกังวลต่อสถานการณ์สู้รบระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน โดยการมอบเสื้อทีมชาติให้กับทรัมป์โดยมีการเขียนข้อความขอให้ผู้นำ ยู เอส เอ ช่วยรักษาสันติภาพ รายงานข่าวเผยอันโตนิโอ คอสตา ประธานคณะมนตรียุโรป ซึ่งเป็นชาวโปรตุเกส เป็นผู้นำเสื้อทีมชาติชุดเยาว์ที่มีชื่อของโรนัลโดและหมายเลข เจ็ด มอบให้กับทรัมป์ในการประชุม จี เจ็ด ที่แคนาดา โดยเสื้อตัวดังกล่าวถูกเขียนข้อความเอาไว้ว่า แด่ประธานาธิบดีโดนัลด์เจทรัมป์สำหรับการรักษาสันติภาพ ต่อกรณีดังกล่าว ทรัมป์โพสต์ลงสื่อโซเชียลตามมาว่า เราจะมีสันติภาพในเร็วๆนี้ระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน มีการคุยกันหลายครั้งและการประชุมได้เริ่มขึ้นแล้วในตอนนี้ ทุกท่านคิดเห็นยังไงครับ คอมเมนต์พูดคุยเข้ามาได้ครับ ผมจะพยายามทุกคอมเมนต์ครับ หากรับชมคลิปนี้แล้วครับ ชอบถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเรา ก่อนจากกันไปครับ ขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงค์ดูบอล ดูบอลสด ดูบอลฟรีตามมาได้ แอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ครับ แต่ละวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ